ช่วย ทำมวยขึ้นมา เอายกที่สี่
จับตีเลย จับตี จับตี
เขารับมวยสั้นกว่า
จับตี
พยายามที่จะใช้
จับตี
พละกำลัง
แหวงกันเนาะ พักก้านี่เงินเลย
พยายามจะใช้กำลังเข้า
หมดแล้วอ่ะเป่าปากแล้วเว้ย จับตี
ใจแน่นๆหนูใจแน่นๆ
หาจังหวะ
แน่นๆ ลากมาตีลากมาตีลากมาตี
ตีไว้
ไป
ตี
ตีแน่น
หมดแล้ว
แน่นๆหนูแน่นๆหมดแล้วหมดแล้ว
นอกเลย
แน่นๆแน่นๆแน่นๆหนูแน่น
เป็นเพลงเขาครับ
นอกเลยหายแล้ว
แน่น
สงคราม
หายแล้ว
ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวจนเลยเดี๋ยวจนเลย เล่งเล่งเล่งเฮ้ยหนีไปไหน
พยายามกดเองเข้าหา
หนีไปไหน
สายไหมก็พยายาม
เดี๋ยวจนเลยเดี๋ยวจนเลยหนีไปไหนหนีไปไหน
ๆเอาจนมุม
เพชรดำ
จับตี หนีไปไหนหนีไปไหน
เตะขวาขึ้นมา
หนีไปไหน เสียบ เสียบ เดี๋ยวจนเลยเดี๋ยวจนเลย เดี๋ยวจนเลยเดี๋ยวจนเลย
เร็วเร็ว
สายไหม ว่าไงเดินเข้าหา
เอา เอา เดี๋ยวจนเลยเดี๋ยวจนเลย
เร็วเร็วเร็วหนูเร็ว
เฮ้ย
หัวจิตหัวใจครับ
เดี๋ยวจนเลยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โดดขาขึ้นมา
โอ้ย
สู้ทีมตีกัน
จนเลยหนูจนเลยตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว เอาตีละ เอาโอ้ย
เลี้ยวมาเลี้ยวมา
ออกมา ต้นเข้า ทางแก้มากัน
เฮ้ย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 
ยังไงครับยังไม่เจอจะมีเข่า
โอ้ย
สูง
ไอ้ไอ้ เอาเอากันเดิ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 น ดีดีนะหนู
จีบีเอาจีบีเอา
ดึงมาดิ ดึงเสียบมาเลย
สายไหมรอจังหวะสอง อ้าวทางฝ่ายสิงห์ดำก็ พี่เลี้ยงสั่งเลย สั่งเดิน
เฮ้ยหนีตายเว้ย หนีตายหนีตาย หนีตาย
พยายามเข้าหากัน
หนีตายหนีตาย
หมดเลย
ตาย
หมด
โต้เขา
หนีตาย หนีตาย
หมดยกที่สี่ครับโอ้